สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ เราจะมา รวม โค้ดที่ Rov แจกนะครับ นี่โค้ดที่หนึ่งนะครับ ก็ลองไปใส่กันดูได้นะครับ โค้ดที่หนึ่ง เรามาเริ่มกันที่โค้ดที่สองนะครับ นี่โค้ดที่สอง สำหรับใครที่อยากได้เพชรแดงอะไรพวกนี้ก็มารับกันได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นกล่องอย่างนี้ กล่องกล่องเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับ เปิดเลย ได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนสกิน ต่อไปเราเริ่มกันที่ โค้ดที่สามนะครับ โค้ดที่สามนะครับ โอเคเลย เหมือนเดิมครับ กล่องนี้จะเป็นกล่องปีศาจนะครับ เกี่ยวปีศาจ กล่องก็เปิดดูว่าจะได้อะไร แต่ส่วนมากก็ได้เพชรนะครับ เพชรชิ้นส่วนแล้วก็รูน ต่อไปโค้ดที่สี่นะครับ โค้ดที่สี่น่าจะเคยใส่ไปแล้ว ยังใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปที่ กดมาผิด ต่อไปโค้ดที่ห้านะครับ นี่จะเป็นโค้ดที่ห้า โค้ดที่ห้าสำเร็จนะครับ โค้ดที่ห้าจะเป็น เกี่ยวกับวิหารเลเซีย ก็รับนะครับ วิหารลอเรียวนะครับ ได้ไปชิ้นส่วนนะครับ ต่อไปเราจะไปต่อที่โค้ดที่ โค้ดที่เท่าไหร่ โค้ดที่ หกนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปจะเป็นโค้ดที่เจ็ดนะครับ โค้ดที่เจ็ด เรียบร้อยครับ มา โค้ดที่เจ็ด ได้เป็นรูนนะครับ ต่อไปโค้ดที่ แปดนะครับ โค้ดที่แปด จะได้อะไรมาดูกัน แต่ส่วนมากก็ไม่ต้องดาวนะครับ ได้เพชรอยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพชรแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดนะครับ นี่ไปรับกันได้นะครับ เจอกันใหม่เด้อ